สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของหมวยนะคะ หมวยเปิด Facebook มาแบบว่า เฮ้ยตกใจเลยแบบว่ามี ข้อความเยอะมากๆแบบว่าอวยพรวันเกิดกันอย่างเงี้ยหมวยขอขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยอะไรอย่างงี้คนหลายคนถามมาว่าคุณหมวยคุณหมวยอายุเท่าไหร่แล้วโหเป็นคำถามที่แบบว่าทำร้ายจิตใจมากแบบว่า31แล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยวันนี้ก็เลยแบบว่าพยายามมัดแกะลดอายุสุดพลังอะไรอย่างเงี้ย ก็หนีไม่พ้นนะเนาะแก่เราก็ต้องยอมรับอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ขอขอบคุณนะคะทุกคำอวยพรมีบางคำอวยพรแบบว่าพี่หมวยแก่แล้วขอให้ร่างกายแข็งแรงนะพี่ก็เอา <laughs> ขอให้คือคนเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็โอเคแล้ว happy แล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวหมวยจะนั่งอ่านคอมเมนต์แล้วก็พยายามตอบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นยังไง เรามาคุยกันใหม่นะเดี๋ยวมันจะมาสรุปว่า มีอันไหนที่แบบหมวยประทับใจสุดอะไรอย่างนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย